มาอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะครับ อันนี้เป็นปลามงทอดกับยำมะม่วง เป็นมะม่วงที่ไปเก็บกันมาข้างบ้านนี่แหละ มะม่วงแอปเปิล
อ่า อ่า
นะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยพุทธจะเป็นคนทอดปลาให้ ใช้ส่วนที่ปลายๆหางๆหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใหญ่มาก
ปลายปลายหาง อืม
แต่ว่าดูดีและแน่นมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมะจัดการกับส่วนของ
อ่า ยำ
ยำมะม่วงนะฮะ ลุยกันเลย
อ่าใส่ได้แล้ว
โอ้ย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  โอ้หอมมากนะครับ ปลามงเนี่ยเรามีการเคล้าเกลือมาแล้ว เพราะฉะนั้นจะมีรสชาติเค็มๆปลาแรมปลาแรมอยู่
อ่า ไปเล่มไปเล่ม
อ้อ
อ่าเอ้ยเอ้ย น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บ สองอย่างค่ะคนให้เข้ากัน ใส่ส้มมะนาวก่อน
ตอนนี้ทุกอย่างใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ พร้อมกันมากๆเลย คือตัวปลามงอ่ะ มันเนื้อมันแน่นนะ
จ้าเนื้อจะแน่น
แน่นมากนะครับ จะเอาไปต้มไปแกงส้มหรือจะทอดแบบนี้ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
เนี่ยของผู้ใกล้ได้แล้ว เอาแล้วล่ะ
ทำได้หลายเมนู
ขูดมะม่วงลงไปแล้วนะ มาที่ปลามงทอดกินกับยำมะม่วงมั่ง เนื้อนะคะขาวจั๊วเลยนะครับ อร่อยมากเลยอ่ะ โอ้ มันแน่น แต่ไม่ถึงกับ ไปถึงปลาอินทรีนะ แน่นแล้วมีนุ่ม แล้วเขาเกลือมาแบบเค็มกำลังดีนะครับ อร่อยมากเลย แค่ทอดก็อยู่แล้วนะครับ มาเดี๋ยวลองกับยำมะม่วงหน่อยนะครับ อือหือ อร่อยมากเลย ปลามงทอดอย่างเดียวจะมีความเค็ม แล้วพอโดนยำมะม่วงเข้าไปนะครับ เปรี้ยวหวานเผ็ดอยู่ในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วมีเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบเลย แล้วตัวมะม่วงแอปเปิลมันมีมีกลิ่นหอมของมันด้วยนะ อร่อยดีนะครับ
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ